บำรุงธาตุไฟ รูมาติซั่ม อัมพาต อยากหายขาด ใช้สมุนไพรนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องบ่าวซนคนภูเขาอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำสาระดีๆ เรื่องสมุนไพรมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พี่น้องก็น่าจะเคยได้ยินอังกาบหนูนะครับ ที่รู้จักกันหลายนะครับ เมื่อไม่นานมานี้นะครับ ที่มีคนเข้าใจว่ารักษาโรคมะเร็งหายขาดนะครับ ก็ต้นอังกาบหนูเป็นหนึ่งในสมุนไพรท้องถิ่นที่อาจจะมีคนรู้จักไม่มากนัก มีชื่อเรียกแตกต่างกันไปแต่ละพื้นที่ เช่น เขี้ยวแก้ง เขี้ยวเนื้อ อังกาบมันไก่ เป็นต้นนั่นเองนะครับ ต้นอังกาบหนูมีลักษณะเป็นไม้พุ่มเตี้ยสูง 1 ถึง 1.5 เมตร มีหนามยาว 1 ถึง 2 เซนติเมตร อยู่รอบข้อ มีดอกคล้ายดอกสะบาสีเหลืองกระจุกเป็นช่อตามปลายกิ่ง เจริญเติบโตเป็นวัชพืชตามเขาหินปูนที่แห้งแล้งตามภาคใต้และภาคตะวันตกเฉียงใต้ของไทย นอกจากนี้ยังพบได้ในหลายๆ ประเทศในแถบแอฟริกา ปากีสถาน อินเดีย เมียนมา มาเลเซีย และภูมิภาคอินโดจีนอีกด้วยนะครับ ซึ่งอังกาบหนูเริ่มเป็นที่สนใจของชาวไทยมากขึ้นจากสรรพคุณที่ดีต่อร่างกายมากมายนะครับ ซึ่งอังกาบหนู ดอกอังกาบนำมาตากแห้งใช้ปรุงเป็นยาสมุนไพร ช่วยบำรุงธาตุในร่างกาย ช่วยเจริญธาตุไฟได้ดีมากสำหรับรากและดอกนะครับ รากหรือใบใช้เป็นยาลดไข้ ช่วยแก้หวัดด้วยอาการนำมาคั้นกินนะครับ นำใบมาคั้นดื่มนั่นเองนะครับ ช่วยขับเสมหะด้วยการใช้รากของดอกอังกาบสีเหลืองที่ตากแห้งแล้วนำมาต้มเป็นยาดื่ม ใบอังกาบหนูใช้เคี้ยวแก้อาการปวดฟันได้ เคี้ยวใบสดๆ นะครับ ก็จะช่วยให้หายปวดฟันได้นั่นเองนะครับ ใบใช้ผสมกับน้ำผึ้งช่วยรักษาโรคเลือดออกตามไรฟัน น้ำคั้นจากใบใช้หยอดหูแก้หูอักเสบได้ ช่วยป้องกันและแก้อาการท้องผูกนะครับ ช่วยแก้อาการอาหารไม่ย่อยสำหรับรากใช้แก้พิษงู ช่วยรักษาโรคคันสำหรับใบของเขา รากใช้ผสมกับน้ำมะนาว ช่วยรักษากลากเกลื้อนได้ดีอีกด้วย รากใช้เป็นยารักษาฝีอีกต่างหาก ทั้ง 5 ส่วนของต้นอังกาบหนูใช้เป็นยาแก้ไข้ข้ออักเสบนะครับ สำหรับอังกาบหนู ช่วยแก้อัมพาต รักษาโรคปวดตามข้อ โรครูมาติซั่ม หรือใช้ทาแก้อาการปวดหลัง แก้ปวดบวมสำหรับใบของเขานั่นเองนะครับ สำหรับอังกาบหนูก็มีหลายคนที่เชื่อว่ารักษาโรคมะเร็งเนื้องอกในสมองนะครับ ลดเบาหวาน แต่ก็ยังไม่มีแหล่งข้อมูลหรืองานวิจัยใดๆ ออกมารองรับนะครับ ก็ยังไม่แน่ใจนะครับ สำหรับอังกาบหนูว่ารักษามะเร็งได้ หรือเนื้องอกเบาหวานได้จริงหรือไม่นั่นเองนะครับ ก็ยังไม่มีงานวิจัยรับรองนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ แต่สำหรับการใช้ของชาวบ้านนะครับ โดยนำทั้งใบทั้งต้นทั้งดอกมาต้มดื่มสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งในเขตจังหวัดสุโขทัยนะครับ เคยมีมานะครับ ว่าทานเป็นประจำนะครับ ดื่มเป็นประจำ เนื้องอกในสมองก็ฝ่อและหายนะครับ ตรวจไม่พบเชื้อมะเร็งนะครับ และมะเร็งก็หายนั่นเองนะครับ แต่ก็ยังไม่แน่ชัดว่าเป็นเพราะอังกาบหนู หรือเพราะสมุนไพรตัวอื่นหรือไม่ หรืออาจจะมีส่วนร่วมด้วยช่วยกันอีกหรือไม่ เพราะว่าสมุนไพรนั้นสรรพคุณและคุณประโยชน์มีมากหลายนะครับ แต่ละชนิดผสมแต่ละอย่างนะครับ ก็สรรพคุณก็จะรักษาอีกโรคนั่นเองนะครับ ไม่มีสรรพคุณที่ตายตัว แต่มีสรรพคุณเด่นๆ แต่ละชนิดมีสรรพคุณที่เด่นแตกต่างกันไปนะครับ แต่ว่าเมื่อร่วมกับตัวยาอื่นก็จะมีสรรพคุณรักษาอีกโรคนั่นเองนะครับ สำหรับสมุนไพรก่อนจะใช้ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะครับ ให้ได้รับคำแนะนำจากผู้ที่เชี่ยวชาญนะครับ การใช้สมุนไพรต้องศึกษาผลข้างเคียงด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กับสรรพคุณของอังกาบหนูนะครับ ที่เด่นๆนะครับ สำหรับอังกาบหนูนะครับ ท่านผู้ชมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ